หน่อย
สวัสดีครับผมก้าวหน้า ร.ร.กีฬาโคราชครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่โรงเรียนกีฬาเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไฟต์นี้
เพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดหกสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับก้องภูสิงห์
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยฝีมือไปเลย
อ่า ล่าสุดต่อยไปที่
ที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับไอ้กุหลาบขาว
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามนี่ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบหก
โอ้โหปล่อยไปต่อยเหรอ
ครับ
เขามาแทนหรือว่าเรามาแทน
เออไม่รู้เขาเขาหาให้
อ๋อ ก็เลยสงสัยน่าจะมาแทนเนาะ
ครับ
ก็เลยปล่อยไปต่อย
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้ว เป็นไงบ้างผ่านเรียบร้อยเนาะ
ผ่าน ครับ
ร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
คุ้มเมื่อกี้ได้คุ้มไหมหรือปล่อยเลย
คุมประมาณสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
วันนี้เดี๋ยว เอาชนะนะ วันนี้เปิดหัวคู่แรกเลย
ครับ
ขอให้โชคดีครับ